นะแม่ัไนหมี่นี่เรื่อยๆครับผมทอนิวสี่หกสิบสองเส้นเดินไปเดินไปสามรอยผู้ยงเชียงฮีลีไปเต็กมีลากไปขอลาก ยาวๆเลยเห็นอยู่บ oh ่วะต้องเห็นต้องเห็นต้อเห็นมีเปิดใหนาเท็กมไเอ้ยสองลยเรื่อยๆครับผมเปิดๆมันพวดคนนี้นี่ฮักนุณาไปหน้าเท็กเนานบิดยังยังยังแมงยังยังเดือนอยู่คอยยังทำงานอยู่ครับทยางยาวๆเลย